สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมลุงวี channel ที่ก็มากินข้าวพี่น้อย ตำบัก คุง ตำบักคุงพี่น้อง ตำแบบ บ้านๆเลยนะ เรามึงจะคำกันพี่น้องได้แคบหมู นี่ก้านทุนพี่น้อง ก้านทุน กับอัน ผักปี มาพี่น้องมาต้องว่าอะไร ตำมะละกอ ตำแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ ใบอีเลือดพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง อืม ดอกหอมเปรย์ เป็นน้ำเลยนะพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำ อืม หอม ตั้งทุน สีสีน้ำน้ำน้อยนึงพี่น้อง หอมเป็น ผักชีฝรั่ง คนคนอื่น การทุนหน่อย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อืม นี่อะไร อืม การทุนโคตรตำกอพี่น้อง แซ่บเลยนะ อืม แกงใส่ <coughs> ปลาการทุนนะพี่น้องแซ่บ นึ่งกินกับแจ่วก็แซ่บเพื่อน ลอกออกแล้ว โอเค น้ำเป มันเป็นน้ำท้อง เวลากินต้อง ค่อยย่ำพี่น้อง อืม ใบเลือด หอม อืม ทำอย่างนี้คุยอยู่พี่น้อย อืม บักกอก็ <coughs> เริ่ม หายากไปหน่อย หมากน้อยๆ ลิ้มตามเอา ใบ เลือด อืม อืม เสียงคนกลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงาน งานบุญสองมือสามมือ อืม เจียงถาดเลยพี่น้องเอ้ยตำบักกอ อืม หอมเปรย์ อืม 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 ลำลำ แซ่บพี่น้องเอ้ย จำน้ำ จำน้ำตำกอ อืม อืม แซ่บแห้ง โอเคครับกัน อืม บอน เผ็ดแห้งพี่น้องก็ ดีๆนะ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงวีขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง สำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ